สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ เราก็มาอัปเดตนะครับ วันก่อนนะครับ มีช่างเข้ามานะครับ ทาสีนะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตนะครับว่า ทาสีเสร็จหรือยังนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับ มันจะมืดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยออกมาข้างนอกนะครับ ตรงนี้ก็สวยนะครับ สวย สวย สายสีขาวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาตัดหญ้าตรงนี้นะครับ เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็หยุดไปนะครับ เพราะว่าฝนตก ก็เลยไม่ได้ตัดนะครับ พรุ่งนี้ถ้าลุงเดี่ยวเข้ามาก็จะได้ปลูกต้นองุ่นที่เหลือนะครับ ที่คุณตาส่งมาให้นะครับ วันนี้ก็ผมตัดหญ้ารอแล้วนะครับ เราจะเอาสวนองุ่นแบบไหนนะครับ วันนี้ก็ผมก็ใช้เครื่องตัดหญ้าที่พี่นานะครับ ซื้อมานะครับ ก็ได้ผลทีเดียวนะครับ ตัดทีนึงก็เร็วมากนะครับ ถือว่าเร็วครับ และพรุ่งนี้ก็ผมจะตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้นะครับ ไปถึงโน่นนะครับ เพราะว่าจะถึงวันที่ 30 แล้วนะครับ ผมก็ต้องรีบนะครับ เร่งให้ถึงนะครับ ให้มันเสร็จนะครับ ให้บ้านมันสะอาดนะครับ เนี่ย ต้นกล้วยนะครับ ของพี่นานะครับ อันนี้ก็พี่นาเอามาปลูกนะครับ กล้วยของคุณลุงทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ส่งมาให้นะครับ ก็บ้านนี้ก็จะมีแต่กล้วยนะครับ และสละอินโดนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับ ก็ผมฝากนะครับ ฝากช่องเล็กๆนะครับ ดันด้วยนะครับ ดัน ดัน ผมก็ขอบพระคุณมากนะครับ ที่เมตตานะครับ ที่เข้ามากดไลค์ Subscribe นะครับ ช่องเล็กๆของผมนะครับ ก็ผมก็ขอตัวไปทำธุระก่อนนะครับ สวัสดีครับ